มาเราเจอปัญหาอะไรบ้าง ปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง
ก็เจอปัญหาอุปสรรคเรื่อง อาจิตอาสาด้านจิตอาสาและก็อุปกรณ์ที่จะทำโรง บางทีไม้ก็ไม่พอโรง ไม้อาบก็ไม่พอที่เราจะใช้อุปกรณ์ จากการศพ
และที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราได้มายังไง
ที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราได้จากชาวบ้านช่วยกันบริจาคมา ก็ได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ทำที่นี้พอไปส่งเสร็จเราก็ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายค่าลงศพเราก็ไม่ได้เก็บให้เขาด้วยเปล่าๆพักหลังๆนี้ ใช้ระยะยาวแล้วก็คิดไปคิดมาน่าจะไม่ทันและงบก็ไม่มีแล้ว
อืม
ทีนี้เมื่อวานก็หางบมาได้ส่วนหนึ่ง
อืม
ก็ได้ประมาณ2-3โรงเก็บไว้เตรียมความพร้อม
เราเจอมากี่โรงแล้วที่ทำอยู่ตั้งแต่เริ่มโควิดมา
ที่เจอมาประมาณ20กว่าโรงแล้ว
20 กว่าโรง
ที่ทำอยู่
ทีนี้ เราอยากจะขอความอนุเคราะห์จากผู้มีจิตศรัทธาด้านไหนบ้าง
ขอความอนุเคราะห์ด้านจิตศรัทธาก็ขอเป็นไม้12กับไม้อัด10 มิล
อืม
ขนาดอย่างดีนะไม่ใช่ของ สุของแบบไอ้นั่นไม่เอาผมจะเอาของดีๆไม้อัดที่จะ ทำโรง
และติดต่อยังไงติดต่อที่ตรงไหนเบอร์โทรศัพท์ด้วย
อันนี้ถ้าจะติดต่อเบอร์โทรศัพท์ 0931731251 หรือโอนบัญชีเข้าธนาคาร
ครับพอเดี๋ยวค่อยจด มีอย่างอื่นไหมที่อยากจะให้เขาสนับสนุน
ก็สนับสนุนอุปกรณ์ผมตอนนี้ก็ใช้งานอยู่ก็ประมาณ ไม่กี่รายการนี่ยืมเขาเพื่อเขามาด้วยของผมเองนี่มันก็ไม่มีอุปกรณ์ที่จะทำงานส่วนเนี้ยผมสามารถจะทำนอกเวลาผมก็มาทำที่บ้านไม่ได้ทำที่โรงพยาบาลถ้าทำที่โรงพยาบาลนั้นผมไม่มีเวลาที่จะทำ
อืม อืม อืม
ส่วนหนึ่งผมที่ผมทำไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายไม่ได้คิดค่าจ้างค่าอะไรแต่ทั้งสิ้น
อืม
ผมดั้งจิตอาสาที่ช่วยทำโลงศพให้กับชาวบ้านที่ผู้เสียชีวิตจากสถานการณ์โควิด
อืม ไกลสุดเคยทำให้ที่ไหน
ใกล้สุดก็ประมาณยะลาไปส่งยะลา
ยะลาไปส่งยะลาอ๋อยะลาก็มีปัตตานีมีไหม
ครับ ปัตตานียังไม่เคยเจอ